ใช่ไหม
ยืยยืย
นะครับแต่ตอนนี้มันยังปิด 40.5 เดี๋ยวผมจะลองซื้อ
ฉาแม่งวะ
ไหนโดดได้โดดโชว์ได้เอา
ปิด 500,000 หุ้นดู
โดดเลย
นะ ลองซื้อปิด 500,000 หุ้น
どうやら訓練した甲斐が。
นะ 500,000 หุ้นเป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ปึ๊บนะเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้มันยังไม่ได้กำหนดนะเราใส่
โอ้ย
500,000 หุ้นกำลังปิด 40.25 อยู่นะครับใส่ 500,000 ดูสิ
กูเล่น Lifeline คิวมา1,000ตัวยังไม่ได้เลยไอ้ห่า
ปิด 40.50 แล้ว ถ้าปิด 40.50 กราฟตัวนี้จะสวน
เหี้ยอยากได้ชิบ
สำหรับมึง main Lifeline อ่ะ
แต่ก่อนก็เล่นกับมึงประจำไม่ใช่เหรอ Lifeline
เมื่อก่อนกู main เวทเท่านั้น
เอ้ายังไม่มีเอ้า กูต้องทำไงวะเนี่ย
โดนหลอกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่แปลว่ามันมีฉากตีกลองมาแล้วนะ
ファーストキルだ。宇宙の謎を解くためには
แม่มึงซื้อผิดมึงไปซื้อฉากตีกลองมาเฉยๆเปล่า
多少の犠牲は避けられないね。
ไม่มันมีให้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงเป็นนั่นเป็นนี่มีให้หมดเลย
โดนมันหลอกเปล่าเนี่ย
เสียง หัวใจ
เดี๋ยวเอ้ยทำไงวะเนี่ย
ไม่ต้องใช้ผมยากเลย
ซื้อใหม่
มันหายไปแล้วอะดิแต้มอะ
อ้าว
จอบอ
แล้วก็ขึ้นมาว่ากรุณาเติมตังค์สักน้อยสักน้อย <laughs>
ทำไมนะก่อน
เติมตังค์เลยถึงจะได้
ไม่ได้เกี่ยว กรุณาเติมตังค์สักน้อยเพื่อสนับสนุนเกม
เซิร์ฟเวอร์จะถูกปิดแล้ว
เอ๊ะคนปะไม่มีเนาะ
เดี๋ยวก็รู้อะโดนยิงก็รู้อ่ะ
เดินเดินไปก่อนเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยสามมึงเก็บทุกอย่างเลยวะ
ก็เล่น heavy
ด้วยโดนวาร์ปโดนวาร์ป
バックパックを発見。レベル2だ。
A backpack here.
โอ้สปินไฟน่ารัก
拡張ライトマガジンを発見。レベル3だ。
แล้วกูเอาไอเทม
Level 3.
私のだ。
อ้าวมันมี drop แล้วเหรอวะแสดงว่าไอ้นั้นคาร์ที่คราฟเปลี่ยนแล้วดิ
新しいキルリーダーか
ใช่
ら新しいデータが得られるね。
ลองคราฟดูสิ ว่าจะเป็นอย่างไร
追加のアイテムを手に入れた。
ยังไม่ได้กดไอ้นี่เลยสักอันเลย ได้อะไรบ้างวะ
R99 を発見。
โบะอะ
โบะกับกระเป๋าวะเอากระเป๋าดีวะ
โบะคืออะไรอะ
นี่กระเป๋าด้วยเหรอวะเอาเป๋า75เนี่ยไม่มีตังค์พอ
เด็ดมา
ช็อตกันโบ
ชัดกันโบะไม่ได้ใช้ไง แลกใช้แล้วไม่คุ้มละ
R301 を発見。
ได้แล้วได้แล้ว
มันก็โอเคนะมันทำให้มึงยิงเร็วขึ้นนะ ยังไม่มีศูนย์เล็งเลยแม่เอ้ย
リングは近い。閉鎖まで残り1分。
チャージライフルを発見。
โอ้น่าสนใจเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะแป๊บนึง
拡張ヘビーマガジンを発見。レベル3だ。
เรเวล3ดอ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเอากระเป๋าม่วงก่อน
อาริกาโต
あんたたち、リングは近いよ。
ホップアップを発見。
それに45秒も自由時間が残ってるからね。
หมามึงหมามึงหมายัดแม่
リングまでもう少し。残り30秒。バックパックを発見。レベル2だ。
เก็บไว้ที่เป็นคนหนึ่งเดี๋ยว
ここでヒートシールドを見つけた。
เราเก็บไว้
ที่ชิวอ่ะ
Backpack เอาทำไมนี่มันมีที่ขาบ
ก็ใช้ก็ต้องคราฟไม่มีดรอป
นี่ backpack สาม backpack สี่
残り10 秒。リングは近い。
เล่นเล่นบิงแมนได้ไหมเนี่ย
ไอ้ของผมที่มันเป็นรูปไอ้หัวใจสลับนี่คือใช้ยังไงใช้แล้วมันช่วยอะไร
หัวใจอะไรนะ
หัวใจสลาย
รูปหัวใจสีเขียวอ่ะที่เป็นพวก item เหมือนชิว
でかしたくないけど、リングが動いてるのにまだ誰も中に入ってないよ。
เหมือน อะไรวะเนี่ย
โมเบคอนเอาไว้ชุบเพื่อน
ที่มันไม่
บีคอนโอเค เบคอนมันในสัตว์เหี้ยหมู
距離に注意を。起爆ホールドをこじ開ける。
ก็เห็นโมซัมบิกแล้วก็แบบอยากเล่น
เจอกันห้องอาวุธนะ
アルティメット促進剤を発見。
ของ
อยากได้
ของฟัง
อยากได้ของอ่ะ
เมา
ของฟัง
อยากได้แบบแม็กแบ็ค แม็กเฮวี่อ่ะ
ไอ้เควี่อยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอวะเฟิร์ส
標準ストックがいる。
เออเอาไปแล้วนี่จำได้อยู่
こっちに行かないかい？
อยู่ตรงแคปซูลข้างบน
あんたたち、空を見な。
ไม่ทันแล้ว
ケアパッケージだよ。
เดินมาใกล้คุณแล้ว
กูหยิบให้ไหม กูก็อยากหยิบให้เปิดงานติ ทุกคนก่อฟ้าหมดกูบ้านกู
เอ้า โอ้ มัน drop เต็มพื้นเลย
ไม่มีใครบอก
งองแงแล้วว่ะ
ไม่มีใครบอกอะ
มาเอาที่กู
進化シールドを発見。レベル2だ。
เนี่ยมีคนให้แล้วอ่ะ
あんたたち、チャンピオンがデータから消されたよ。
ขอบคุณนะ แล้วกูแล้วปล่อยกูอยู่ข้างหลังคนเดียวอีกแล้ว
เดินช้าจนจับคนช้า
シールドバッテリーを発見。
ไม่เอา
ได้หรอก
ไม่ร้องนะ
ไอ้เวนกูหาชิวหาเกาะไม่เจอมึงอยู่ไหนนะ
ที่มาร์กไง
กูลืมกดดิฟ
進化シールドを発見。レベル2よ。
เรเวลตรู
ユータ、飛ぶ準備だ。
เกียจเดิน
หอมอะไรหอมไปแล้ว
เบื่อแล้วกระเทียมอยากโดนกระทืบอะครับไป
อืม
กูเรียกกินเลย What
ซ่อนตัวเหรอ
What What เกิดอะไร
มาแล้วอ่ะ มีใครจะเอาอะไรไหม
เอาเส้นเล็กน้ำ
เดี๋ยวปล่อยตรงนี้ก็ได้นะ ไหนอ่ะตีกลองอ่ะโอ้
ที่ตรงนี้ที่แห่งนี้
ที่เพิ่งตายไอ้สัตว์
เราเพิ่งตายกันมาหยกๆ
ไหนอะตีกลองอ่ะ
ตุงตุงโป๊ะโป๊ะปะปะปึง
กด V ดูดิเฮ้ยมีคนโหนมาตรงนี้อ่ะ
科学的に表現すると
เนี่ยโหนมาแล้วตัวหนึ่งอ่ะเห็นเปล่าวะ
向こうに敵だよ。
เห็นแต่ว่าอยากเห็นอีกสองคนอยู่
เย
มันโหนมาจากทางเราไอ้เหี้ย
下がってな。
มานี่มานี่มานี่พี่วศ
ちょっと荒くいくよ。
มึงเปิดจุดแล้วเพื่อน
มาคุณดักให้ นี่ sniper แม็กปะวะ
มีแต่แม็กทอง
拡張ライトマガジンを発見。
แม็กทองอ่ะ
レベル4 よ。
เอาเหี้ยเก็บของผิดไอ้สัตว์
スコープを発見。
คูณสองกูใครเอาคูณสองกูไปเอาขึ้นมา
近距離用よ。
จีจีไอ้สัตว์
มันกลับมัน
拡張ライトマガジンを発見。
มันจะ มันกลับมาแล้วอ่ะเพื่อนๆมันกลับมาแล้วมันกลับมาตรงนี้แล้ว
กำลังไป คือตัวเดียว
ไหนอ่ะ
กูเห็นตัวเดียว
ไป
ไม่เห็นผมยังไม่เห็นใคร
เดี๋ยวแม่งเลยไป
ขึ้นไปข้างบนไหม น่าจะดีนะผมว่า
มันไปตรงนู้น
敵だよ。
มันวิ่งเข้าหมอกวิ่งเข้าหมอก
เดี๋ยวกูจะขึ้นกูไม่ได้
ใครเอา ใครแม่งเก็บคูณสองกูไปวะไอ้สัตว์
กูทำไมเออเอาไปเปล่า
เอาคืนมา
กูสองที่เป็นกลมๆใช่ไหม
ที่เป็นเหลี่ยมๆคูณสองที่เป็นสีฟ้าไอ้สัตว์
มีเหลี่ยมไม่ใช่เหลี่ยมไม่ใช่กูกลมๆ ไม่ใช่กูแล้ว
スコープを発見。
เขาสักหน้ามึงตัวหนึ่งเพื่อน
近距離用よ。
เดินไปแล้วแพทไฟเดอร์
จะเอาไหมล่ะเปิดให้เลย
ไม่เอาขี้เกียจเดิน
เอากูเดินมาแล้ว
เราอยู่ที่เราก็ปลอดภัยเล่นสารตะกั่วแล้วนะ ยิงได้ทุกคนแล้วนะ โอ้โหแม็กยังแม็กสีธรรมดาอยู่เลยนี่ไงพี่เบสคุณสอง
スコープを発見。
เออเนี่ยคือของกูไอ้คืออันนี้ไอ้สัตว์
近距離用よ。
ปะ
ไปไหน
เขาสักไปทางนี้เพื่อนกลับมากลับมากลับมา
こっちへ行こ
レプリケーターを輸送中。
う。
ปล่อยฉันเดียวดาย
恵みは我らにあり、
เฮ้ยทำไมตี้มันเยอะจังไวะสัตว์เก้าตี้แล้วเนี่ย
レプリケーターが降りてくる。
มันมีกันแล้วเราต้องยังไงสัก
เราต้องหนี
เราต้องลุย
เราต้องเรียก airdrop
เดี๋ยวนะกูว่ามันมีคนวิ่งขนาบเขาอยู่นะ
標的を発見。戦闘中。リロード。
แตกก็แตก
หนีหนี หนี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 
เฮ้ย
注意喚起を待つ。私は血に欲する者。
ปาระเบิดไปปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด
アークスターを投げた。テルミットグレネードを投げる。重力の得意。何かに捕まってる。さあ、挨拶してきな。
เซมันติ
อยู่หลังคาหลังคา
誕生日プレゼントを取りに来な。
主神を信じなさい。
リロード中だ。
ก็แตก
リロード中だ。周囲環境をマーク中。
เติมเกาะ
ก็แตกตัวนึง
リロード中だ。
เติมเกาะ
少しシールドをリチャージする。
เติมเกาะ
リロード。
ปาระเบิดดักแล้ว
アークスターを投げた。
私に眼力を恵みたまえ。アークスターを投げた。
引き金を引くよ。
เติมเกาะ
シールドをリチャージ中。シールドをリチャージ中。
ก็
周囲環境をマーク
แม็ก
ออก
中。
สุดท้ายละ
ขวาตัวหนึ่งอยู่ท้ายสองตัว
リングを近い。
撃たれてる。
ก็แตก เปิดทิวตรงนี้
傷をこっちだ、行こう。
เปิดทิวค้างไว้
挨拶してきな。
กูดูหลังให้
シールドをリチャージしてる。シールドをリチャージしてるところよ。
ไม่มีเคลียร์ มีคนสแกนมา
残り45秒。リングは
ที่อื่นหรือเปล่า
น่าจะตีอื่น
近い。
ไปออกขวาออกขวาไปเอียงเลย
เปลี่ยนมา
มันโดนรับมันโดนรับ
ระเบิดหมดอีก
こっちにいいものがあるかも。
เออระเบิดหมดจริง
หมดเหมือนกัน
ปา
เฮ้ยมี light drop ให้สักแม็กไหม
借りだよ。
มีเหลือแค่ 140อ่ะ
残り30秒でリングは近い。
พี่พศเอาตูดไป
ไอ้กูทำไมวะ
標準ストックを発見。
ก็เก็บมา
レベル3よ。
部隊がいた。攻撃されている。
ล้มตัวหนึ่ง มันตามกู
敵を
ไป
มันตามกู
ダウンさせた。シールドをリチャージ中。
มันล้มตัวหนึ่งแล้วนะ
エリアをスキャン。
โอเคอยู่ตรงนี้
敵が目と鼻の先だ。
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
敵に撃たれてる。
ตัวหนึ่งยังไม่ชุบ
あっさり仕留めたよ。
ล้มแล้ว โอเคล้ม
เหลือตัวเดียว
撃たれてるわ。
เข้าเลยเข้าเลยเหลือตัวเดียวแล้ว จบ
リロード中だ。
ไป
จบจบจบ
したくないけど、リングが動いてるのにまだ誰も
ที่ใหม่มา
敵発見。
จับแพด
ジャンプパッドを発見。
ไป
เติมเกาะเติมเกาะ
あっちに敵がいる。
โอ้ตัวนี้ก็มีอีกที่หนึ่ง
こっちへ行こう。
เลี้ยวเข้ามาเลี้ยวเข้ามานะ
あっちに敵がいる。
あんたたち、空を見な。ケアパッケージだよ。
ลงมาแล่ล่างก่อนได้นะเดี๋ยวให้เราตามบินขึ้นไปให้
กระสุนหมดกระสุนหมด
หมดเหมือนกันว่ะ
治療中だ。
ไอ้เหี้ยไอ้ชิวกูหมดว่ะน่า
เราสักขึ้นไปตรงนี้
こっちへ行こう。
ชิวว่าหลับผมมีให้
さあみんな浮かんでいくよ。
มันยังอยู่ตรงนู้น
こっちを探索しよう。
เออเล่นเลยเล่นเลยกูโอเค
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เข้าไปว่าถ้าเข้าไปจะได้จะรัดได้
あっちに敵だ。
ได้ก่อน ตรงนี้อีกตีหนึ่ง
あっちに敵がいる。
เราสักเล่นตรงนี้ได้ปะ
มันแช่วงอยู่
こっちにいいものがあるかも。
あっちに悪い子たちがいるね。
เนี่ยขึ้นมาตรงนี้ได้ปะ
ได้ จะให้กูรีบเลยฮะ
เออเล็บตรงนี้เล็บตรงปูนตรงกูนะ
こっちを探索しよ
เติมเลือดอยู่
さあ浮かんでいくよ。
う。エリアをスキャン中。
โอ้หลายคนหลายคน ถอยก่อนไหม
攻撃されている。フラググレネード。
ตีนอกมา
あっちに標的だ。
ถอยมาถอยมาผมลงผมเอานั่นไม่ได้
ล้มตัว
シールドをリチャージ中。
กูหล่นกูหล่นกูหล่น
敵がダウン。
ถอยเลยถอยเลย
ヘルスドローン展開中。
ถอยยาวเลย
ถอยมาถอยมา
治療中だ。
มียาปะใครมียาไหมจะเอายาไหม
มี
シールドをリチャージしてる。
โหเรายิงแต่เราไม่ได้เอาของสักอย่างสักที่เลยวะ คนร่วมไปหมดแล้วตรงนั้นนะกูล้มไปหนึ่งตัวแล้ว
ไม่เอา
新しいキルリーダーが確定しました。
เอาไงถอยก่อนไหม
ถอยได้ถอยได้
少しシールドをリチャージする。
ตอนนี้ไม่มีคนฟาร์มเลยฟาร์มก่อน
気をつけろ。
แล้วมีคนแล้ว
新たなキルリーダーだ。
ฟาร์มแล้วเหรอ เจอที่หลังเราอ่ะไม่ยิงเลยสัตว์ควย
こっちを探索しよう。
กำลังจะเอาของแล้วว่า
โหกระสุนแบบ ฉันอาศัยประหยัด
กระสุนมี31นัดแต่ตอนเนี้ย
เอาอะไรเอากระสุนอะไรเอากระสุนอะไร
เฮฟวี่
มา
ヘビーアモを発見。
เก็บให้กูเก็บให้ไม่เดินไปเดินไป
リングは近いよ。1分丸々使えるね。
เฟิร์สเฟิร์ส
อะไรอ่ะ
ヘビーアモを発見。
主神が眼力を与えたもう。
เข้ามาไปก่อนเข้ามาไปก่อนค่อยว่ากัน
เก็บระเบิดได้ไหม
ได้เก็บเลย
新しいキルリーダーが生まれました。
ไม่มีใครเก็บระเบิดบ้างไหม
ไม่มีคนเกิดแถวนี้ข้างหลัง
มีคนชุบ
新しいキルリーダーから新しいデータが得られるね。
เราปะวะ
เฮ้ยหน้าเรา
ข้างหน้าคน
敵発見。
ガキンチョがいたよ。
แป๊บนึง
主神を信じなさい。
พอแล้วบอกกูเฟิร์สเดินมาเรื่อย
พอ
エリアをスキャン中。
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
周回軌道上に悪い子を発見。
อยู่หลัง
グレネード。
ระเบิดมา
敵撃たれ
โอ้เฮียกอแตกกอแตกคู่
近くにいるよ。
เฮ้ยกดชุบเฮ้ยกดชุบหน่อย
ダウンしたな。
ตรงกูเจ็บมาก
ไม่ได้
こっちを探索。
เฟิร์สเข้ามาเลยเข้ามาเลยตัวเจ็บมากชุบฟรีชุบฟรีก่อน
敵をダウンさん。シールドを展開する。
ไปเปิดประตูไปเปิดประตู
大丈夫。
พี่พศอยู่ไหน
เปิดฮิวเปิดฮิว
กำลังเดินเข้าไปกำลังเดินเข้าไป
必要ならヘルスドローンを使いな。
กูขวางประตูอยู่
มาแล้วมาแล้ว
中。
เปิดประตูให้เฟิร์ส
ตาย
リロード中。
กูขังประตูอยู่
ตายแล้วตายแล้ว ตายเลยตายเลย
治療中だ。
กูปิดประตูขังตัวเองอยู่ เขาตั้งปิดประตู
ตอนนั้นเก็บ
เอาฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
โลก
โรบ้าแยกของมาอยู่ โลบ้าอยู่ตรงแถวนี้
こっちへ行こう。
มีชื่อใหญ่ปะกับบ้านหนึ่ง
少しシールドをリチャージする。
ตรงนั้นที่นู้นอีกที่หนึ่ง
เอาไปชื่อใหญ่ชื่อใหญ่ มาสแกนเราใช่ไหม
周囲環境をマーク中。
ใช่ใช่ตรงนั้น
มาแล้วมาแล้วถอยก่อนแป๊บนึง
เติมชื่อใหญ่
シールドを
เปิดประตูเขาเปิดประตูฝั่งนี้ถ้ามาเล่นเปิดประตูฝั่งนั้นก่อน
シールドをリチャージしてるところよ。
เดี๋ยวได้ยินที
ไม่มาประตู ประตูพัง
残る敵の部隊は2つ。敵と交戦中。リロード中だ。
あとなし、他の部隊が来てるよ。
เจ็บ
リロード中よ。シールドをリチャージ中。
エリアをスキャン中。
ヘルスドローン。悪い子を発見。
เก็บตัวหนึ่ง
気をつけろ。
เราต้องเข้าตรงด้านขวาแล้ว
グレネードだ。リロード中だ。
เข้าเลยเฟิร์ส
จะเข้าไหมล่ะข้างหลังมันมีนะ
ก่อแตก
見つかった。撃たれてる。食べたい人はいるかい？
ของกู
แล้วนึง
เฮ้ย
เฟิร์สต้องเอานะครับ
ตีหนึ่งมาแล้ว
シールドを展開する。
ที่สุดท้ายที่สุดท้าย
大丈夫よ。
เฟิร์สเปิดฮิวได้ไหม
ไม่ได้สองสิ
จะมาแล้วนะ
หาทางขึ้นหาทางเข้าขอตัก
ข้างในก่อนเข้าไปข้างในได้ข้างในได้
今回のリングは
กูเก็บ ขอตักช่วยยิงข้างนอก
เปิด
ปิดประตูดิเพื่อน
มันดาวสองมันดาวสอง
シールドをリチャージ中。
シールドをリチャージ中。
リングは目の鼻の先だ。閉じるまであと45秒。こいつは最高だね。
เดี๋ยวไว้ตัวชาเลือกไปชาเลือกไป เจอแล้วเจอแล้ว
ใจเย็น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 
敵がいる。光だよ。シールドをリチャージしてる。
ขอตักเข้าได้เข้าเลยกูสแกนให้
時間で行くよ。
ไม่รออยู่รออยู่รออยู่
เราขึ้นข้างบน
あと10秒だ。リングは近い。私が
เข้าในบ้านเข้าในบ้านแล้ว
甘く見ないことね。撃たれてるよ。
敵を確認した。
เฟิร์สชุบฟรีเฟิร์สชุบฟรี เฟิร์สชุบฟรี สวย
ไม่มีทาง
โคตรเหี้ยเลยโคตรเหี้ย ไม่ไปต่อยแม่งเลยสัตว์ไส้แม่ง
แม่งผิวสัตว์เลยเฮียตัวเฮียเนี่ย
เจสปิริตไฟ
Apex のチャンピオンとなりました。
แข่งกัน
เฮ้ยตีเดิม kill leader ด้วยผมอะ
สวยทุกคน
ตีกองเห็นไหมตีกอง
ไม่เห็นแม้ไม้กองมั่ว
มันไม่มีไม้กอง
มีแต่ไม้ไอ้เฮียในรูปไอ้สัส โดนดักวะเนี่ย